สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลําเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราเต้ยลาแล้วนะคะ เต้ยลาแล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ จากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางอำเภอชุมพวงนะคะอำเภอชุมพวงจังหวัดโคราชนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่หยิบยื่นให้ด้านหน้าเวทีเอ้ยยังตอม
เกียร์เขามาถ่ายกันเองก็ได้ดอก
นะมิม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 
ไว้
มิม
สมาธิอยู่ไกล
นะมันจับหัวใหญ่บ้างหัน
เอาเป็นยังไงบัดนี้เป้าเอา
<laughs> พี่น้องมิมจับหน้า
มีมเจ้าหน้าจอ
หน้าโทรศัพท์
ไว้พระเจ้าตัวนี่
มันตอดอีหลีเดะ
ไม่ติดกระไดเนาะ
เอ้าคือบ่ได้ใส่ชุดสีเหลืองสีหวานแหววมันมาจับ
หน้าหวานหน้าหวาน
โอ้หน้าหวาน
หน้าหวานหรือตาหวาน
เอาหน้าหวานหรือตาหวานหรือปากหวานกันแน่ อีหล่าไปอาบน้ำไส
หนูก็ห่วยไปเรื่อยๆ
เอาเอามันออกทำไม
ก็จะว่าของน้ำสีเขียวว่าซั่นอ๋ออ๋ออ๋อต่อให้ดีติ
อืมไปไสล่ะบุ
ว่า
ขนคิงลูกเบิดออกแล้วน้ำบ่ไหลบ่ต้องอาบ
บ่ได้ มันมีหลายหม้องอยู่อยู่ว่าบ่ไหลเถาะ
มันหนาว
บ่แม่นวันใหม่เดี๋ยวนี้
อ๋อ มันหนาวบ่ต้องอาบดอก
อาบอยู่
ครูวันใหม่บ่ต้องอาบน้ำมันจั่งหมาน
โอ้ยอย่าว่าดอกเว้ย มันบ่มาก็ขออาบแหน่เถาะพี่จิน
หมานบ่หมานก็ให้อาบซะก่อนเถาะเนาะ
จัง บ่อาบน้ำสิมันจั่งมาคือวันใหม่
เออ
โอ้ยอย่าว่าเถาะให้อาบซะเถาะ
เอามื้อแลงพ้อกันอีหล่า น้องกุ๊กไก่ บรรยากาศหลังเต้ยลาค่ะพี่น้องคะ นี่ทีมงานเราก็กวาดขยะไว้เป็นกองแล้วนะคะเฮ็ดจั่งซี้ซุเช้าค่ะพี่น้องคะ แบ่งเบาภาระให้กับเจ้าภาพนะคะ โอ๊ยหน้าคือมืดคือแหล่แท้บุ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าๆนะคะ แต่ว่าฟ้าก็บ่ทันได้แจ้งอยู่ค่ะพี่น้องคะ ตะวันกำลังสิขึ้นนะคะ มันก็เลยเป็นแบบว่ายังมืดมืดอยู่ ทางใดถูกไฟส่องหน้าก็สิแจ้งจักหน่อยนะคะ พี่น้องคะ มื้อแลงพบพ้อกันนะคะ อยู่ที่บ้านโสกแจ้ง ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ เราอยู่โคราชสามวันเลยนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้เราอยู่ชุมพวง มื้อแลงเราอยู่ สูงเนิน มื้ออื่นเราอยู่อำเภอบัวใหญ่นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้หม้องใดก็มาให้กำลังใจเรานะคะ อยู่ใกล้ตรงไหน อยู่ใกล้ที่ใดก็มาเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ด้านหน้าเวทีนะคะ พี่น้องค่ะ เมื่อคืนก็ถือว่าคนหลายค่ะอาญะนะคะ เมื่อคืนนี้ก็วิกแตกอยู่นะคะ เมื่อคืนบัตร บัตรเท่าใดบ่รู้นะคะ เมื่อคืนน่าจะหนึ่งร้อยไหม เมื่อคืน คนเต็มสังกะสีอาญะเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจเราด้านหน้าเวทีนะคะ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะ พี่ๆคอนวอยก็เก็บเวทีเก็บอุปกรณ์การแสดงเพื่อที่จะเดินทางต่อนะคะ อู้ตะเว็นคืองามแท้พี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้นนะคะ ฟ้ากำลังสิแจ้ง ตะเว็นกำลังสิขึ้นก็ถ่ายบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พ่อๆแม่ๆ FC ได้ชมกันนะคะ น้องจินก็สิเดินทางต่อแล้วค่ะพี่น้องขาเดินทางต่อนะคะ วันนี้ก็ไม่ไกลมากนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าโลร้อยสามสิบหกคือร้อยสามสิบแปดนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ ทางนี้ขายอะไรเอ่ย เจออาเธอร์แล้ว
อาเธอร์อีกแล้ว
อาเธอร์
สวัสดีครับติง
เจออาเธอร์ตอนโตแล้ว <laughs> เพิ่นเอารูปไปเฮ็ดแล้วเพิ่นใส่เสื้อสีเหลืองๆคืออาเธอร์
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคือคักเอาหนวดออกความ
ยังคือ
เอาลองเพลงหน่อยฟังเลย
เพลงหยัง
ลาลัก
ร้องบ่เป็น
เอาเฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหลไหม
เราร้องบ่เป็นเราร้องหมอลำบ่ค่อยเป็น
แต่ว่ามีลองม้วนมวนมาขึ้นนะ
เพลงหยัง
เฝ้าคอยพี่โทร
อ๋อ ไอ้หญิงร้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
ขาดปัด
เอาลองลองฟังหนึ่งลองดู
หญิงหญิงศิริวงศ์ ร้องบ่เป็น
สักท่อนดูก็ท่อนนี้ละ
เอาพาพาว่าดู
เฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหล
มันว่าคีย์ใดบัดนี้
ขี้สูง เฝ้ามันเฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลมันสูงคักไปขึ้นบ่ได้ดอก
บ่แม่นดอกบ่แม่นคีย์นี้ดอก
คือสูงก็นี่เหรอ
บ่รู้เรา
ไม่มันเป็นขี้ผู้หญิงแหม
เราบ่รู้จักเราบ่เคยฟัง
มันเป็นเพลงพี่ก้อยแล้วพี่ก้อยแบบเป็นคนร้องแบบเสียงสูงเสียงน้อยเสียงแหลมอ่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนน้องก็ทำได้ออกมาดีมาก
ปัดสะอ่อนแห้งพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนฮอดตอนนี้บ่ทันได้เศร้ามัก
หญิงหญิงศิริวงศ์ พู้นเดะเว้าพื้นมันมันอยู่พู้น
ยิงยิง
เออ ให้มันว่าให้ฟัง
มานี่ก่อนนะให้ยังไว้เมื่อคืนนี่
ให้มันว่าให้ฟัง เอื้อยบ่เคยฟังจักเทื่อมันว่าบ่ได้ดอก
บ่ ยิงยิงลองแล้วพี่พี่จีต้องลองเด้
เอาเอาเอา
เมื่อคืนได้เฮ็ดหยังไว้
ทำอะไร
เฮ็ดขาดคักแท้
อืม
เอาไหมก่อนนะเฝ้าคอยพี่โทรก่อนนะ
สิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบเขาให้ยี่สิบเต็มยี่สิบเขาว่า
อีหลีให้ยี่สิบถึงยี่สิบ
ประมาณยี่สิบเต็มร้อย
บ่ยี่สิบถึงยี่สิบ
เฝ้าคอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหลมางอบ่มี
อ๋อ มันสูง
ไอ้มีจีลี เป็นปีก็ตั้งตาคอย อุ้ยเหมือนไอ้มีจ้วงเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยหมอลำจ้วง
ก็จะคือสุแนวเลยทูเอาพี่จินดูบันนี้ฟอคอยพี่โทรดูบันนี้
เฝ้าคอยพี่โทร
อันจะอยากเอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันมันมันเป็นหลบเสียงเนาะ
ได้แต่ว่าถ้าลองใส่ไมค์มันก็เสียงเต็มได้อยู่แต่ว่า
มันเป็นมันเป็นเสียงหลบ แต่ว่าแบบเพลงพี่ก้อยแล้วร้องยากอีหลี
โอ้ยบางเสียงเรากับเสียงเราไหม
มีแต่เพลงสูงๆ
อีหลีเพราะแต่เมื่อคืนหญิงๆเฮ็ดขาดแฮงพี่น้อง
แต่น้องก็ทำออกมาด
ขอบคุณค่ะ
ีค่ะ
มากลาย
น้องเปลี่ยนก่อนเตยเด้อค่ะพี่น้องคะฝากติดตามด้วย
ค่ะ
ใช
นะคะ หญิงหญิงศิริวงศ์นะคะ
่ พี่น้องมาเบิ่งเด้อหน้าเวทีอยากให้มาเบิ่งหน้าเวทีมื้อแลง
แม่น
ชัดมาก
อยู่วัด
ค่ะ
ค่ะ
โศกแจ้ง
วัดโศกแจ้งตำบลเสมา
บ้านโศกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดโคราช
ค่ะโคราชบ้านเองบ่ต้องเกรงใจกันมา
ค่ะ
มันขี้มันขี้
หลายๆโลดค่ะ
ขี้เฝ้ามันบ่ลองดู
เฝ้า
เพิ่นขายอิหยังเนี่ย
เฝ้าคอยพี่โทร
ชาเหรอ มีชา มีขนม มี
ทำดีทำดีเอาไปสิบบาท
เอาเลยค่ะ น้องจินกำลังจะลดความอ้วน น้องจินไม่กินชา
เอาเท่านี้แหละ
กินชามันไม่ได้อ้วน
มันอ้วนค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่เนย
ไม่ต้องกิน
เออ ไม่ต้องกินดีกว่า
แอบบ่กิแอบบ่กินชาแต่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ปรุงใส่น้ำตาลหลายๆคือเก่า
ส่วนหมูกินหมู
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
กินนั่นกิน
กระทะ
ค่ะไม่กินข้าว
นี่
กินแต่เส้น
เส้นกับแป้ง
นั่นอีหยังนั่น
ช่วงนี้เป็นเด็กเส้น
เส้นกับแป้ง
เออ แล้วตัวเองมีขนมหวานอะไรอะ
น่าน่าน่าไม่เสียงอีก โอ้ ย
เขาให้ลดหุ่นค่ะ
มันไม่ใช่ขนมหวาน
มันคืออะไร
มันคือไข่ผสมแป้ง
มันคือไข่
เขาไม่ให้กินไข่ค่ะ
กินไข่ได้ค่ะ
หยุดค่ะ ไม่ใช่ มันเป็นถั่ว
มันเป็น <laughs> มันเป็นถั่วขนมถั่ว
ขนมหม้อแกง บ๊ายบายเจอกันเย็นนี
บ๊ายบาย้
ไปแล้วเราจะเดินทางแล้วนะคะ
ได้แล้วครบแล้วตัว
ใช่ เราจะเดินทางต่อแล้ว
เฝ้า คอยพี่โทรฮัลโหลฮัลโหลมักยังเพลงนี้เอามือนี้พ่อคือบ่ลงรถ
อืม
อืมอะไร
กลิ่นอะไร
นี่พ่อคือบ่ลงรถเคาะรถก่อนน่ะ
พ่อไม่ลงแล้วพ่อรอแม่
พ่อประกาศเถอะ คือบ่ลงรถมาหาลูก
อาเธอตอนเป็นเบา
หาคือบ่ลงรถมาหาลูก
อืม จักหน่อยกันหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ตัวเป็นบ่าวแล้วเนาะ
ว่าดีครับ
อาเธอฮะ
พูดอะไรเนี่ย
โตโตท่ารกมันอยู่น้ำแม่มัน
เออ ตัวแทนมันอยู่พี่
เออ วันนี้ทำไมแม่มันเงียบจังเลย
เนี่ยไม่รีมาทักมาเลย
อืมสงสัยนอน
เมื่อเมื่อวานโทรมาอยู่นี่เมื่อวานน่ะ
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายเตงเดินทางปลอดภัยครับพบกันหนางาน
บาย ค่ะ ไปพี่หน่องเดินทางต่อละค่ะ คืนนี้เจอกันนะคะ วัดโศกแจ้ง บ้านโศกแจ้ง โอ้ย ลืมข่าวแตะโทรศัพท์ ตำบลเสมาอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะ ขอตัวสิทหนาสิทตาล่างหน้าล่างตาเดินทางก่อนนะคะ เจอกันเย็นนี้คลิปนี้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ